ก็คือปิดไว้เนี่ยรอที่จะมาดำเนินการต่อช่วงกลางคืนปรากฏว่าพอฝนตกปุ๊บเหมือนกับว่าพอแผ่นเหล็กปิดไม่ดีอาจจะมีน้ำซึมเข้าไปข้างใต้ผิวถนนทำให้มันมีการทรุดตัว
ครับ ครับ ครับ
อืม
ก็ สองเรื่องนะครับ
ครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ รายแรกนะครับกรณีที่ว่าราชปรารภทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับถือว่าเป็นเป็น
ครับ
เป็นผู้กระทำ
ฮะ
นะครับส่วนผู้ที่ถูกกระทำก็คือ
การประปา
การประปานครหลวงนะครับส่วนเคสที่สองที่พระรามสามนะครับการไฟฟ้านครหลวงอีกเช่นกัน
อ่า ครับ
นะครับเป็นผู้กระทำนะครับ ส่วนผู้ที่ถูกกระทำก็คือทาง
สำนักงานเขตทาง
กรุงเทพมหานคร
ใช่ฮะ
นะครับคือสำนักงานเขตนะครับ
ก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่นะครับไปเรียกว่าไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็เรียกผู้รับเหมาเนี่ยมาเร่งแก้ไข
ครับ
ก็ขอเตือนประชาชนที่ผ่านไปแถวนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังนิดหนึ่ง
ครับ อ่ะนะครับ
ครับ
เรามีสายทักสายหนึ่งไหมครับ ในเรื่องของแม่เล้าเด็กมานะครับเพราะเมื่อวานนี้นะครับคุณกูลครับทางตำรวจนะครับโดยเฉพาะ
อ๋อครับประเวณี ครับ
กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและเยาวชนนะครับได้มีการบุกเข้าไปช่วยเหลือนะครับเด็กเด็กนี่แหละครับอายุประมาณสักสิบสี่
ครับ
สิบห้า สิบหกคุณอังกูล
อืม คือเด็กเด็กกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะไม่ใช่เด็กที่เป็นประชาชนทั่วไปอันนี้ถูกหลอกมาถูกล่อลวงมาให้ไปค้าประเวณี
ล่อลวง ครับ ครับ
แล้วก็มีนะฮะคนร้ายเนี่ยก็คือเป็นนางสาวพฤกษานากามูระอันนี้นามสกุลญี่ปุ่นเลยเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเป็นลักษณะคือเป็นผู้จัดหา
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็นำเด็กกลุ่มนี้เนี่ยมาขายบริการ
ครับ
เรามีสายของคุณสุ สุภวัฒน์นะฮะหนูพริกผู้อำนวยการกองเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณชัยเดชคุณอังคุณครับ
ครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ครับท่านผอ.ครับทางตำรวจนะครับเขาได้มีการจับแม่เล้าเด็กครับแล้วก็ไปพบเหยื่อนะครับซึ่งเป็นเด็กอายุสิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยครับท่านผอ.ครับ
ครับที่จริงแล้วเนี่ยเอ่ออย่างเงี้ยเขาไม่เขาไม่เรียกว่าเป็น คดีค้าประเวณีนะครับ
ครับ
ครับ
คือเป็นเป็นคดีค้ามนุษย์เลย
ค้ามนุษย์
อ๋อครับ
ในในครับเป็นกฎหมายตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามค้ามนุษย์ปีสองพันห้าร้อยสิบเนี่ย
คือรุนแรงกว่ารุนแรงกว่าค้าค้าประเวณีทั่วไปใช่ไหมฮะ
คือ คือคน เอ่อ ครับก็คือว่าคนที่ยังไม่อายุไม่ถึงสิบแปดเนี่ยนะครับจะอยู่ในที่เอ่อ ได้ว่านะครับในการค้าประเวณีซึ่งซึ่งซึ่งเขาอยู่ในส่วนตรงนั้นนะครับก็ก็ถือว่าอยู่ในกฎหมายหรือพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับค้ามนุษย์เลยนะครับ
อืมครับ
อืม
แล้วก็ในในนี้มันคือก็มีส่วนในก็คือว่า ในกระบวนการเนี่ยมันเข้าองค์ประกอบก็คือว่าคือหนึ่งถูกล่อลวงมานะครับอย่างเด็ก
ครับ
ครับ
ที่ที่ได้เป็นข่าวเนี่ยถูกล่อลวงมาแล้วก็มีการบังคับนะครับ แล้วก็มีการให้เงินให้ผลประโยชน์กันเนี่ยมันก็เข้าองค์ประกอบของการค้ามนุษย์ถือว่า เอ่อเป็นกฎหมายที่ที่รุนแรงนะครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้ครับท่านผอครับกรณีเด็กที่ถูกล่อลวงมาเนี่ยครับตัวเลขหรือสถิติเนี่ยมันเยอะขนาดไหนครับในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยตัวเลขคือถ้าเราสถิติของศูนย์ เอส ซี ซี ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าเราก็เฉพาะคดีค้ามนุษย์เนี่ยนะครับคือ
ครับ
ครับ
ในช่วงกรกฎาคมจนถึงเดือนตุลาเนี่ยนะครับก็คือเก้า เก้าสิบกว่ารายนะครับถ้าจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยก็มีสถิติแต่ละเดือนเนี่ยนะครับก็ก็จะอยู่ในเกณฑ์หน้าบ้างสิบบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับ
ก็บางทีก็เยอะเยอะหน่อยเอ่อซึ่งในส่วนตรงเนี้ยเพราะเพราะว่า
อืม
พอเรามีช่องทางให้คนเนี่ยนะครับแจ้งข้อมูลข่าวสารเราประชาสัมพันธ์เข้าไปถึงเนี่ย คนก็แจ้งเบาะแสนะครับแจ้งเบาะแสปั๊บเนี่ยเอ่อไอสิ่งที่มันหมกมันฝังอยู่ที่ต่างๆเนี่ยนะครับที่เอ่อภาครัฐหรือว่ากฎหมายเข้าไปไปถึงเนี่ยมันก็จะไหลเข้ามาสู่สาธารณะนะ
ครับ
ครับ
ครับก็จึงเห็นว่ามีสถิติเนี่ยเอ่อที่จะจะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น
อืม ครับ อืม คือหลังจากที่มีการให้ข้อมูลข่าวสารเรื่องของช่องทางการแจ้ง ใช่ไหมฮะ โดยที่มี
ใช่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 ครับ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับท่านผอฮะ
ทีนี้เรามีกองกำกับการนะครับเรียกคปมนะครับป้องกันปราบปรามค้ามนุษย์โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ครับ
ครับ
ซึ่งก็มีเกณฑ์นะครับว่าในพื้นที่ไหนท้องที่ไหนนะครับแต่ว่ามีเรื่องอย่างนี้ต้องมี ดำเนินการอย่างจริงจังผู้ที่ดูแลกฎหมายด้วยเพราะว่าตำรวจเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นหลักหลัก
ครับ
นะครับแต่ว่าหากว่าไปสอบสวนสืบสวนแล้วว่ามีการปล่อยปละละเลยให้สิ่งเหล่านี้เกิด เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าต้องมีส่วนในความรับผิดชอบเพราะว่าเรื่องการค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาติทีนี้อยากจะ บอกคุณคุณตระกูลว่าเนี่ยนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับในเรื่องของของการ ค้าประเวณีเนี่ยก็คืออีกอย่างหนึ่งเช่นไปอาบอบนวดที่แอบแฝง
ครับครับ
มันก็มีด้วยไปนั่นคือกฎหมายค้าประเวณีมีการจับมีการปรับ
อืม
ไปตามมาตรการของกฎหมาย
ครับ
แต่ว่าในเรื่องของค้ามนุษย์ถือว่าเป็นมาตรการกฎหมายที่ที่รุนแรง
ครับ
นะครับและเป็นกฎหมายที่ ที่ทางสากลว่าโลกเนี่ยนะครับก็จับตามองถือว่าเป็นละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือว่าไปทำลายศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ย
ครับ
อืม
ฉะนั้นต้องต้องใครที่รู้ข้อมูลตรงนี้นะครับต้องแจ้งเลยนะครับไม่งั้นลูกหลานของเราคนที่อยู่ในเยาวชนนะครับไม่รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยเรา
ครับ
ครับ
สังเกตเห็นพฤติกรรมพฤติการไม่ต้องกลัวว่าไอ้คนแมงดงแมงได้พ้นเนี่ยนะครับจะมาทำอะไรเขารักษาเป็นความลับสุดยอด
อ่า
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
สามารถแจ้งได้ที่หมายเลขอะไรฮะ
เราตอนนี้นะครับก็คือไปที่ ของศูนย์ โอ เอส ซี ซี นะครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อืม ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
เขาก็จะเอาข้อมูลครับเป็นเจ้าหน้าที่ของภาครัฐซึ่งซึ่งซึ่งอย่างกระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงต่างจังหวัดบ้านพักเด็กและครอบครัวเนี่ยเปิดรับข้อมูลยี่สิบหกเขาจะนักสังคมและจิตวิทยาก็จะเก็บข้อมูลนั้นไว้คนแจ้งแล้วเขาก็จะส่งนะครับก็ส่งสายสืบสายตรวจตำรวจเนี่ยนะครับไปสืบสวนสอบสวน
ครับ อ่า
แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าคนที่แจ้งมาโอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เรื่องของเรานะครับไม่อย่างมันไม่ได้นะครับคือเขารักษาความลับคุณสุดยอดเลย
ครับ ครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับแจ้งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราเปิดช่องทางแล้ว
อ่า
เพื่อที่จะให้เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เอาบันทึกเหตุการณ์และข้อมูลแล้วส่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการตามสอบสวนตามกระบวนการเลยครับ
ครับ
ครับคือไม่ต้องกลัวเลยว่าข้อมูลของเราที่แจ้งไปเนี่ยชื่อเราจะรั่วไหล
จะรั่วไหล
อาจจะไม่ต้องแจ้งชื่อเลยก็ได้ แต่ว่าแค่แจ้งว่า
ไม่ต้องแจ้งเลยก็ได้ครับแจ้งเบาะแส
ครับ แค่
ครับ
ว่าอย่างเนี้ยผมเนี่ยนะครับว่าเห็นลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้ไอ้ทางนี้ปั๊บนะครับเราก็ส่งลิงก์ไปที่นะครับตำรวจเฉพาะกิจของเราบอกว่าเออตรงนี้มีอย่างนี้เกิดขึ้นก็ไปดูนะครับ
แจ้งเบาะแสก็พอ อืม
ครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้อยากจะบอกคุณตาคุณว่ามันก็เป็นปลายเหตุแต่ว่าต้นเหตุเนี่ยนะครับ
ครับ
ควรที่จะรณรงค์ด้วยคือคือกับป้องกันโดยเฉพาะยิ่งเรื่องครอบครัวเข้มแข็ง
ฮะ
ให้ความรู้การศึกษานะครับเรื่องทัศนคติ
ครับ
นะครับในเรื่องของเอ่อการใช้กลไกล่อลวงด้วยวิธีต่างๆเนี่ยอันนี้ครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองนะครับผู้มีความเกี่ยวข้องเนี่ย ควรจะเผยแพร่ความรู้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนด้วย
ครับ
ครับ
อันนี้สำคัญแต่ที่เขาโดนหลอกไปแล้วก็ถือว่าเป็นปลายเหตุต้องเยียวยากันต่อไป
ท่านผอครับ อืม ครับ
อืม
นะครับเยียวยาแล้วก็ในช่องทางก็คือแจ้งข้อมูลข่าวสารอย่าปล่อย
ครับ
นะครับอย่าปล่อยให้สถานการณ์มันเกิดอย่างนี้ถ้าเราหมกเก็บไว้วันหนึ่งนะครับมันก็มาถึงลูกหลานของเราที่ใกล้ชิดกับเรามันก็จะเกิดความเสียหาย
ครับ
ครับ
วิธีวิธีการล่อลวงครับบรรดาแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะทำงานกันยังไงครับ
แต่ที่เขาโดนหลอกไปแล้วก็ถือว่าเป็นสาเหตุต้องเยียวยา
อืม
คือตอนนี้มันคือในของโซเชียลมีเดียเนี่ยนะเป็นเป็นตัวที่เป็นช่องทางที่เราดูข่าววันก่อน
ครับ
เฟซบุ๊ก ใช่ไหมครับ
ครับ
ฮะ
เด็กที่ถูกล่อลวงแล้วก็ไปโดนฆาตกรรมอำพรางกรอกน้ำยานะครับห้องน้ำอะไรอย่างที่เป็นต้นที่เกิดที่เกาะในเกาะจันทร์ที่จังหวัดระยองเอ้ยชลบุรีนะครับ
ครับครับ
ฮะ
คือเนี่ยคือช่องทางเนี่ยเยอะมากเขาใช้วิธีการนะครับก็คือพูดคุยหวานล้อมนะครับซึ่งผู้ปกครองบางทีเขาไม่รู้ว่าลูกลูกเราเนี่ยเซ็ตกับใคร
อืม
คุยเฟซกับใครไลน์กับใคร
ครับ
WhatsApp กับใครนะครับพอเสร็จแล้วก็พวกนี้ก็จะมีคนละวิธีในการพูดจาปราศัยนะครับหลังจากนั้นก็จะมีนกต่อหาไปพูดคุยพาไปกิน
อืม
เค เอฟ ซี พาไปนู่นไปนี่
อืม
ครับ
พอคุ้นเคยสักพักหนึ่งบอกเออเนี่ยต้องการงานนี้นะเดี๋ยวพี่จะฝากงานให้นะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไปสู่วงการของการบังคับการค้ามนุษย์เลยอันนี้
อืม อืม
อ๋อ
เราต้องควรให้ความรู้มากๆว่าเวลาเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ก็ควรจะตั้งที่ที่อะไรห้องรับแขกที่ผู้ปกครองก็ไม่เห็นได้ส่วนมือถือก็เวลาลูกวางเนี่ยควรหยิบมาดูแล้วมาเช็คดูอ่านะครับหยิบ
อา
ครับ
ทุกว่างแล้วมาเช็คเบอร์ที่ลูกไลน์ลูกเฟซเนี่ยนะครับดูภาพต่างๆเนี่ย แล้วก็พยายามเช็คกลับไปเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกเราถูกล่อลวงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
อย่างนี้อย่าละเลยนะครับอย่าละเลยเพราะคนวิธีทางโซเชียลมีเดียตอนนี้มันแรงมากเลยมันเข้าถึงมือถือเด็กปัจจุบันมีมือถือทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ติดต่อง่ายมาก
ครับเอาละครับท่านผอครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะโอกาสต่อไปนะครับ เราจะไปอาจจะเชิญท่านผอมานั่งคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ได้ได้ผมมีข้อมูลเรื่องกระบวนการกลวิธีอย่างนี้อยากจะเผยแพร่ให้ประชาชนพี่น้องแต่ตอนนี้นะครับท่านมีที่พึ่งมีช่องทางนะครับโทรเลยครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์
นะครับ ครับ
อืม
ครับผม
โทรเลยนะครับยี่สิบ
นะฮะ
ครับ
สี่ชั่วโมงแล้วปัญหาของท่านและเบาะแสหรือข้อมูลของท่านก็จะได้รับบันทึกไว้แล้วก็จะมีการไปแก้ไขปัญหาสมเจตนาที่ท่านโทรเข้ามาครับ
ครับ ครับ
ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณท่านผอมากเลย
ครับ ขอขอบคุณครับท่านผอครับครับ
ครับ
ครับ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 สวัสดีทั้งสองท่านเลยครับ
นะ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านผอสุภวัฒน์นะครับ หนูพลิกนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ของกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ใช่ฮะ
โอ้นะครับชัดเจน
จริงๆท่านท่านเคยมาเข้ารายการกับเราแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของหมายเลข หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
ครับ
ท่านใดที่เห็น
โอเอส ซี ซี
ใช่ โอเอสซีซี
ครับ
ท่านใดที่เห็นลักษณะของพฤติกรรมการค้ามนุษย์แบบนี้เนี่ย
ไป อืม ครับ
อย่าเก็บเอาไว้คนเดียว คือรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ ลองคิดซะว่า
เป็นลูกเป็นหลานเราอืม
วันหนึ่งเป็นลูกเป็นหลานหรือว่าคนใกล้ตัวเราเนี่ยจะรู้สึกยังไง
ครับ ครับนะฮะวันนี้ครับโรงพักระวังภัยนะครับ
ฮะ ครับ
ก็หมดเวลาแล้วคุณกูนะครับ
ครับ
ผมสองคนครับพร้อมกับทีมงานก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ